สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ลีกเถื่อนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอัปเดตล่าสุดอาการเอเลียส ดอลเลาะนะครับกำลังทีมชาติไทยในลีกอินโดนีเซียนัดที่สองถึงขั้นถูกหามส่งโรงพยาบาลอัปเดตล่าสุดนะครับอาการของเอเลียส ดอลเลาะกองหลังทีมชาติไทยในลีกอินโดนีเซียนัดที่สองนะครับซึ่งเล่นกันเถื่อนมากเข้าบอลกันโหดจริงๆถึงขั้นถูกส่ง โรงพยาบาลหามเข้าโรงพยาบาลนะครับสองครั้งแล้ว เอเลียส ดอลเลาะนะครับประกันหลังสองเมตรทีมชาติไทยของเราหนึ่งในทีมชาติไทยในต่างแดนที่ลงสนามเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับลงสนามนัดที่สองในศึกอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกโดยเกมบาหลียูไนเต็ดบุกเยือนเบนาโรซูบาริดาซึ่งปรากฏว่าเกมดังกล่าวนะครับเอเลียส ดอลเลาะถึงขั้นถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับหลังถูกเข้าปะทะหนักถูกเตะไปที่ศีรษะเลยนะครับท่านผู้ชมโดยเกมแรกเอเลียส ดอลเลาะก็ประเดิมเกมแรกในลีกอินโดนีเซียก็ถูกเตะเข้าไปที่ศีรษะอีกด้วยนะฮะแล้วก็ถูกตบเข้าไปที่หัวที่หน้ามาแล้วนะครับและแมตช์ที่สองก็มาโดนอีกนะครับคราวนี้ถูกเข้าหามส่งโรงพยาบาลในทันทีเลยนะฮะโดยอัปเดตล่าสุดอาการของเอเลียส ดอลเลาะออกมาแล้วนะครับตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรมากและได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วซึ่งทางคุณพ่อของเอเลียส ดอลเลาะได้เปิดเผยนะครับว่าคนที่เข้าไปเตะใส่ศีรษะของเอเลียส ดอลเลาะก็ได้เข้ามาขอโทษแล้วนะครับซึ่งทางคุณพ่อเอเลียส ดอลเลาะอยากให้ผู้ตัดสินในลีกอินโดนีเซียป้องกันนักเตะมากกว่านี้นะฮะเพราะดูจะปล่อยให้มีการเล่นกันรุนแรงมากจนเกินไปและไม่ได้มีการลงโทษคนกระทำความผิดในทันทีอีกทั้งยังได้ตั้งข้อสังเกตว่าคู่แข่งดูจะเล่นแรงใส่เอเลียส ดอลเลาะเป็นพิเศษนะครับเล็งเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งเห็นว่าเป็นนักเตะไทยโดยเฉพาะเจาะจงหรือไม่นะครับก็ที่รู้ๆกันนะครับอินโดนีเซียกับไทยนั้นมีเรื่องกันตลอดนะครับทำให้รู้สึกไม่สบายใจเลยนะครับหลังจากลงสนามในลีกอินโดนีเซียไปเพียงแค่สองนัดก็มาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ซะแล้วนะฮะโอ้โห ก็ท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะครับว่าลีกอินโดนีเซียมันเถื่อนจริงๆนะครับไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะครับท่านผู้ชมเถื่อนแบบนี้นะครับไม่อยากจะไปเตะเลยครับไม่อยากจะให้ไปเตะนะครับเถื่อนจริงๆนะฮะส่วน เล่นแรงทุกเกมด้วยนะครับอันนี้ลงเล่นแค่สองเกมก็โดนไปแล้วนะครับถึงกับต้องหามส่งโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งก็เมื่อช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการ เชียร์กันค่อนข้างรุนแรงนะครับในสนามเสนายันเก่านะครับ ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นร้อยเลยนะครับท่านผู้ชม สุดๆจริงๆนะฮะลีกอินโดนีเซียแม่งเถื่อนจริงๆนะฮะ มิซ่ากดไลค์สุภโชคสารชาติพัฒนาต่อเนื่องจนได้เป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องและตอบโจทย์ซัปโปโร มิฮาโรเปโตวิชกล่าวชื่นชมสุภโชคสารชาติที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเริ่มมีบทบาทสำคัญกับสโมสรคอนโซเลซัปโปโรโดยการลงเล่นเป็นตัวจริง สุภโชคได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเจลีกให้กับคอนซาโดเลซัปโปโรเป็นสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วยิงไปถึงสองลูกนะครับและตอนนี้ก็ยิงสองนัดติดด้วยนะฮะณตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงแต่ผลงานของทีมนั้นยังไม่ปัง โดยสุภโชคเป็นหนึ่งในนักเตะนะครับที่ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาอย่างมากจนสามารถตอบโจทย์ของทีมได้เลยนะฮะมิซ่านะครับมิไฮโลเปโตวิชกล่าวช่วงแรกอาจจะใช้เวลาในการปรับตัวเพื่อเข้ากับเจลีกลีกของญี่ปุ่นซึ่งภายใต้สถานการณ์ของทีมที่มีคนเจ็บเยอะณตอนนี้โดยเขาคือหนึ่งในคนที่อยู่ในฟอร์มที่ดีมากและสามารถคว้าโอกาสที่มีได้อย่างมีประสิทธิภาพและจากนี้ต่อไปผมหวังว่าจะให้สุภโชคมีฟอร์มคงเส้นคงวาในการเล่นเช่นนี้ต่อไปเพื่อช่วยทีมนะครับ สุดยอดนะครับสุภโชคของเรามีโอกาสแล้วทำได้นะครับแจ๋วเลยจริงๆ อีกหนึ่งประวัติศาสตร์นะครับนาธานเจมส์แข้งดีกรีทีมชาติไทยประเดิมชุดใหญ่ของบาร์นสลีย์ครั้งแรกนาธานเจมส์นะครับประกันหลังอนาคตไกลของทีมชาติไทยที่ถูกส่งลงสนามกับทีมชุดใหญ่ของบาร์นสลีย์เป็นครั้งแรกในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่น โดยพบกับสโมสร เอ เอฟ ซี เฟล ก่อนจะเป็นฝั่งของบาร์นสลีย์นะครับต้นสกัดของนาธานเจมส์เอาชนะไป สองศูนย์ นะครับ โดยสำหรับนาธานเจมส์เพิ่งจะมีส่วนสำคัญพาบาร์นสลีย์สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ สิบแปด ปีนะฮะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่เจ้าตัวจะถูกเซ็นสัญญาซื้อขาดจากเบอร์ลี่ย้ายมาร่วมทีมบาร์นสลีย์อย่างถาวรในฤดูกาลนี้และถูกส่งลงประเดิมชุดใหญ่แล้วนะครับให้กับสโมสรบาร์นสลีย์ในทันที ไม่แน่นะครับแฟนบอลชาวไทยอาจจะได้เชียร์นักเตะไทยลงสนามในลีกวันของอังกฤษในฤดูกาลหน้านะครับโอ้โห ก็ไปทัวร์ปีซีซั่นนะครับสำหรับนาธานเจมส์ เป็นตำแหน่งกองหลังนะครับตัวสูงใหญ่เลยนะฮะหน่วยก้านดียอดเยี่ยมนะจ๊ะ ญี่ปุ่นโพสต์ยกสุภโชคแนวรุกทีมชาติไทยเข้าฝักร่างทอง สุภโชคสารชาติแนวรุกในเกมทีมชาติไทยของเราถูกส่งลงสนามบนเวทีเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับจำนวนสามเกมติดต่อกันแล้วพร้อมกับยิงประตูใส่คู่แข่งได้สองเกมติดล่าสุดสื่อเจลีกญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความถึงสุภโชคสารชาติแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยโดยยกให้สุภโชคสารชาติแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยของเราว่าสุภโชคร่างทองกำลังจะมาแล้ว ก็เรียกได้ว่ากำลังโด่งดังเลยทีเดียวนะครับสุภโชคของเรารักษาฟอร์มไว้ให้ได้ต่อไปนะจ๊ะอีหลาเอ้ย เราปิดท้ายกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดตัวสมาชิก หก เอส คนใหม่เข้าสู่แก๊งอย่างเป็นทางการเสริมไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆนะฮะสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยพีรดล ฉ่ำรัศมีห้องเครื่องทีมชาติไทยนะฮะเป็นประธาน หก เอส แห่งทัพปราสาทไทยฟ้าต้อนรับสุพรปีนักกัตตโพอดีตกัปตันทีมเมืองทองเข้าสู่แก๊ง หก เอส อย่างเป็นทางการแล้วหลังบุรีรัมย์จัดการคว้าตัวสุพรปีนักกัตตโพเข้าเสริมแกร่งในฤดูกาลหน้าโดยเจ้านิวนะครับพีรดล ฉ่ำรัศมีนะฮะเป็นประธาน หก เอส ได้นำลูกทีมอย่างสุภชัยใจเด็ดนฤบดินทร์วีรวัฒนดมไปนั่งรับประทานอาหารเย็นร่วมกันเพื่อเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างสุพรปีนักกัตตาโพเข้าสู่แก๊ง หก เอส เป็นครั้งแรกนะครับ นักเตะไทยของเราก็ใช้เวลาว่างในการพักผ่อนนะครับดูอาหารการกินนะครับกินลาบต้มส้อยแซ่พ่อแม่พี่น้องบ่มีอย่างหลายครับนี่แหละครับก็คือนักเตะที่เรียกได้ว่าไม่ต้องใช้ชีวิตหรูหรานะครับกินข้าวข้างถนนร้านธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับนี่คือนักเตะจากปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับหรือแฟนๆก็คงจะรับรู้นะครับถึงฉายาว่าซอกราวนะฮะก็คือ ไม่ต้องทำตัวให้มันหรูหรานะครับข้างถนนใครก็กินได้นะครับ ยินดีต้อนรับด้วยนะครับสำหรับนักเตะใหม่น่าจะเป็นรายที่ห้านะครับสุพรปีนักกัตตาโพโดยบุรีรัมย์นั้นเปิดตัวนักเตะใหม่เนี่ยเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ซื้อตัวเนี่ยน่าจะถึงแล้วห้าคนนะครับห้ารายแล้วนะฮะที่คว้าตัวมานะครับฤดูกาลหน้าในศึกไทยลีกนะครับมันแน่นอนนะครับหลังจากที่ทางฝั่งของเมืองทองกำลังจะปิดเดียวนะครับธนวัฒน์สินถาวรนะครับ ทางด้าน บี จี ปิดดีลของ ชนะทิพย์สงสินได้สำเร็จนะครับมันแน่นอนนะครับรับรองว่าระเบิดแน่นอนฤดูกาลหน้านะครับไทยลีก นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่สิบ กรกฎาคมนะครับ